สวัสดีค่ะ วันนี้เรา มีภารกิจถอนถั่วกันนะคะ ก็มาเจอที่สวนถั่วค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นถั่วลายเสือนะคะ แต่ นี่ค่ะ จะให้เพื่อนๆดู ตอนนี้คือ ต้นเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะ คือเขาจะ ออกเม็ดไม่ค่อยเยอะนะคะ นี่ก็ ต้นนึงก็ จะ มีเม็ดประมาณนี้ค่ะ ไม่ค่อยเยอะมากนะคะ พอดีฝน ตกมาหลายวันมากค่ะ เราก็เลยต้องเร่งถอนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว ถั่วตรงนี้เขาก็จะงอกใหม่นะคะ ทำให้ถั่วเสียเนาะ ก็เลยต้องรีบ มาถอนถั่วกันนะคะ นี่ ดูค่ะ ก็ถอนได้มาประมาณนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปนั่งเด็ดอีกทีนึงค่ะ อันนี้ต้นมันก็ ต้นถั่วเราก็ เกี่ยวเอาไปไว้ให้วัวกินนะคะตรงนี้ คือต้นมันสวยมากเลยค่ะ แต่ผลผลิตได้ค่อนข้างน้อยเนาะอำปอเนาะ
ใช่ค่ะ เลยต้อง ตัดใบไปไว้ให้
ให้วัวกิน
วัว กิน เราก็จะถอน
ดูค่ะใบเขียวมาก ใบคือใบสวยต้นสวยมากค่ะ แต่ เมล็ดที่ได้ ถั่วที่ได้ก็ ได้ประมาณนึงค่ะ น่าจะไม่พอขายเท่าไหร่นะคะ ขายแค่นิดเดียวคนที่เขาออเดอร์ไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่งให้เขานิดนึง แต่เมล็ดเขาเต็มนะคะ เมล็ดเขาสวยมากเลย เดี๋ยวจะให้ดู แกะไม่ได้ คุณปอแกะให้ดูหน่อย บางทีก็เม็ด3เม็ด4เรียงกันเลย เปลือกเขาจะแข็งเนาะตัวนี้
แข็ง เดี๋ยวตัดทำไปก่อน
เมล็ดเขาจะแข็ง ยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ
เปลือกจะแข็งมาก
เปลือกจะแข็งพูดผิด ดูค่ะ ดูลายเขา อุ้ยสวยมากนี่
สวยมาก
ลายเสือนะคะ ถั่วลายเสือ
เม็ดใหญ่มากค่ะ
เม็ดใหญ่มากค่ะ
โอ้อันนี้แข็ง
เปลือกเขาค่อนข้างแข็งนะคะ
โอ้อันนี้แข็งมาก พี่มุกอันนี้เม็ดแก่แข็งมาก
แก่ แก่แบบแก่จัดเนาะ
แก่จัด
แกะไม่ได้เลย
แก่จัดแกะไม่ได้
ต้องต้ม
ต้องต้ม
นี่ค่ะ
ยอดค่ะ
สวยมากเม็ดงามๆเลยนะคะ แล้วรสชาติเขาก็หวานนะคะเพราะว่าครั้งก่อนก็คือตรงข้างๆน้ำมัน ท่วมเนาะเราก็เลยถอนไปนะคะถอนไปต้มกินดู เม็ดหวานมาก นี่ค่ะ เป็นลายแบบนี้นะคะ อร่อยมากถึงแม้ว่า เม็ดอ่อนๆนะคะเขาก็หวาน พันธุ์นี้นะคะมันไม่ค่อยจืดเหมือนพันธุ์อื่นๆเนาะ อ่อนๆก็หวานค่ะยิ่งแก่ก็คือทั้งหวานทั้งมันนะคะอร่อย ดู มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนเนี่ย มันจะขึ้นราอย่างนี้นะคะ เพราะว่าน้ำมันขังไว้นานนะคะตรงเนี้ย มันชื้นแล้วมันก็เลยขึ้นราอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยแบบต้นเนี้ยค่ะ เป็นแบบนี้ น่าเสียดายมากเลย ไปค่ะ ไปถอนกันนะคะ นี่ค่ะต้นหนึ่งก็จะมีประมาณนี้นะคะ
อ้อยกดไปกดเอา
แต่ก็เม็ดใหญ่เนาะ ฝักใหญ่ฝักใหญ่ โอ้แกะ มาก ประมาณนี้ค่ะ สวยมาก
เออตัวแอปเต้นโจตีมา
แบบนี้
ซื้อมาใหม่แหละไอ้เจอนะ มะกาง
มันประกาศช่วยฉัน
เฮ้ยให้กับกลางตัวทั่วอยู่เนาะ
อ๋อ
เออจีจะกลางกี่ตรงนี้จะอันเอที่ ดราม่ากับยังโกปืน
ก็จะสะดวกขึ้นนะคะ ไม่ต้องจับก็ได้ เราก็เลือกเอาค่ะ แบบอันที่มันอ่อนเกินไปก็ไม่ต้องเอานะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปคัดอีกทีนึงค่ะ นี่ อันนี้เน่านะคะ ทิ้ง เมื่อวานก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ ไอตัวที่เราเด็ด เมื่อวานอะถอนเมื่อวานได้9
ลืมรอจุละ
โล
ลืมรอจุละ
ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เนี่ย นู่นไม้นู่น
ปะยะปะ โอ้ yes อันกูนี่ โอ้ยอีเบรีลา พี่โยมก็ค่ะ ออนไอ
ดูค่ะ อันนี้ก็งอกนะคะ เนี่ย ใส่ไว้ในตะกร้า เนี่ยแบบนี้ก็เดี๋ยว ถ้ามองไม่เห็นก็ลืมก็เอาทิ้งนะคะ ต้องดูให้ถี่ถ้วนดูให้รอบรอบต้นว่ามันหมดหรือยังนะคะ
บูบอกให้เรา
ให้รอบต้น
เลยบอกอ๋อ
ดูอันนี้ออกเยอะเหมือนกันนะคะ ดก ออกฝักเยอะมากเลยค่ะ นี่ แต่อันนี้มันน่าจะแก่จัดนะคะ ดูค่ะ งอกเลย นี่ มันเป็นสีเขียวแล้ว งอกเต็มเลยค่ะ
แล้วมือปุยกันบอกว่า ปะลองตัวเลยวางหอ แต่ว่ามันไม่มีมาเจอ แต่ใจเลย
โอ้โห เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย นี่ ว้าย อวบมาก อวบมากเลย โอ้โห งอกหลายต้น หลายฝักเลยค่ะ มีแต่เม็ดใหญ่ๆ สวยๆ ทั้งนั้น โอ้ย เม็ดอีกแล้ว ฝักค่ะทุกคน <laughs> มีแต่ฝักใหญ่ๆ สวยงามค่ะ วันนี้อากาศก็ครึ้มๆอบอ้าวอบอ้าวอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะอาจจะตกช่วงเย็นอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงบ่ายๆเย็นๆอ้าวดู เป็นต้นแล้วค่ะ งอกเป็นต้นเลย ดูค่ะ เม็ดงามๆทั้งนั้นเลย ดู โอ้ยเม็ดอีกแล้ว <laughs> ฝักงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ ฝักใหญ่ๆนะคะ
ไอซี ไปไหนวะ
เรามานั่งเด็ดถั่วกันต่อนะคะ นี่ค่ะ คือตอนนี้ออเดอร์ยัง มาเรื่อยๆนะคะ เราก็เลยต้องเร่งถอนดูค่ะ ฝักงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ ดูนะคะ นี่ดูฝักนี้ ใหญ่มาก สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เมื่อวานก็ส่งลูกค้าไปแล้วนะคะ 9 โลนะคะ วันนี้ก็ต้องถอนต่อเพราะว่ามีออเดอร์เข้ามาอยู่นะคะ ออเดอร์ที่เขาสั่งไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วอะค่ะ เม็ดยาวๆ ฝักยาวๆ สวยๆนะคะ เม็ดงามมาก ข้างใน
ถ้าอยู่พวกก็สร้าง อบชีวัตอ่ะนี่
กำลัง
ทั่วดินแล้ว
อ๋อ ไม่ถึงหรอก
เก็บใจดู โอ้ยรอมตัวเหงาแต่เนี่ย พ่อก็มาช้าเพราะว่า ไปกดแดะยางติงโปะไอ้กองโทนู่ โทแล้วก็กรีด ก็
อันนี้ที่งอกๆอย่างนี้ค่ะนี่เก็บไว้ได้เหมือนกันนะคะ เอาไปผัดกินนะคะ มีประโยชน์มาก สเวทเนาะ
เออ ไม่ใช่เด็กครับไม่ใช่ จะได้คือ อะไรรีบมาเนี่ย มากับไม่ขอซื้อ มากับไม่ซื้อ โอ้
ฝักใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะ
มาเลียมา มาเลีย มาเดียว กินมันเวน เดียวกันเลย
จะเอาตั้งแต่เมื่อกี้กับพี่แอร์ค่ะ
ที่ต้องเอาของ
เฮ้ยไม่เหยียบล่ะ
ฮะ เหยียบอะไรเหยียบหลวง อันนี้
<laughs>
มันตัวเหยียบหน่อย100%เลย
นี่ค่ะ เสร็จไปแล้ววันหนึ่งนะคะ ได้1ตะกร้าเลยวันนี้นะคะ โอ้ยสวยมากเลย นี่ค่ะ แก่จัดๆเลยนะคะ ดูค่ะ แต่บางฝักก็อาจจะงอกแล้วนะคะ เพราะว่าโดนน้ำ นี่ค่ะ สวยงามมาก เศษซากนะคะ ส่วนใบก็เอาไปให้วัวกินค่ะ นี่แล้วก็ถอนมาถึงประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถอนต่อไปค่ะทุกคน เรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็ ไปพักกินข้าวก่อนค่ะ เดี๋ยวช่วงเย็นเราก็มาถอนต่อนะคะ
เอวันนี้ไอ้โล่งกับพี่จะทอดตัวเป็นโดคืน
นี่ค่ะ อันนี้กี่โลคะ
อันนี้2 โลตัวนี้ถุงละโล
2 โล อันนี้ถุงละโลนะคะ
มีคิวส่งตลอดเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
อันนี้จะส่งวนไปอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาเอาอีก
โอเค ไปค่ะ เอาไปส่งอีกแล้วนะคะ ลูกค้า เอาไปส่งลูกค้าเมื่อกี้ ลูกค้าก็ออเดอร์มาอีกค่ะ ก็ต้อง เอาไปอีกนะคะ นี่ค่ะ หลายเจ้าเลยนะคะ